โอเคครับผม ตอนนี้รถก็มาถึงร้านไปที่เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าก็เดินทางมาจาก จังหวัดอะไรนะพี่
หนองบัวลำภู
หนองบัวลำภูนะครับ เพื่อจะมาเก็บงานนะ เดี๋ยวเราจะมาดูอาการว่านะครับรถที่ลูกค้าส่งมาเนี่ย นะอาการมันเป็นยังไง เพราะเราต้องรู้ เพราะเราต้องรื้อดูในเครื่องก่อนนะครับ นะตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับพี่
ได้
นะเพราะว่าจะประกอบ เกี่ยวกับเพจทางร้านด้วย หนองบัวลำภูอำเภออะไรครับพี่
อำเภอนากลางครับ
อำเภอนากลาง อำเภอนากลางครับ
พูดอันเหนียวมากบัว
อันนี้ไปส่งที่ไหนบ้างครับพี่นี่
ส่งกรุงเทพ
เลยไปกรุงเทพอีกใช่ไหมเนี่ย โอเคครับ นี่ก็โหมี โลโก้ของ ช่างหนุ่มด้วยนะครับผม โอเคครับ รถก็ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะ สภาพก็สมบูรณ์นะครับพี่น้อง ลองมาอย่างดีนะ อันนี้วิ่งรับทั่วประเทศเลยใช่ไหมพี่
ทั่วประเทศครับผม
มีเบอร์อะไรมี
มีไลน์มีเบอร์
ไลน์นะครับ เดี๋ยว ก็ใครที่สนใจนะครับ
วิ่งกันเป็นทีมครับ
วิ่งเป็นทีมเลยใช่ไหมพี่ สำหรับอันนี้ลูกค้าจากหนองบัวลำภูนะครับผมนะ
ก็
ส่งรถมาทำที่โคราชนะครับ โดยส่งขนส่งนะครับ นี่ก็เดี๋ยวให้พี่เขาฝาก เบอร์โทรอะไรแล้วกันนะครับเผื่อใครสนใจนะ มีเบอร์โทรมีอะไรไหมครับพี่
มีครับมีครับ
ว่าง
0986976530 ครับ
โอเค นะตามนั้นนะครับ ใครที่สนใจอยากที่จะมาทำรถที่ร้านนะครับ ไม่มีรถ ขนส่งมานะ ก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรพี่เขาได้เลยนะ เพราะเขาจะส่งทั่วประเทศเลยนะครับผม
ครับผม
โอเค โอเคครับ ตอนนี้ช่างก็ กำลังที่จะ รื้อดู วาล์วนะว่า มันเสียงดังจากอะไร มันเป็นอะไรครับช่างดูดิ
ผมว่าจะมีการประกอบผิดแหละ
อ๋อ
หรือมีการเจียกระเดื่องสองข้างอะมันโยกได้ขนาดเนี้ย
จริงๆมันไม่ควรที่จะโยกอย่างนี้นะ
ซ้ายขวาไม่ได้เลยครับ แต่ว่าขึ้นลงอะได้
ดูดิขยับ
อันนี้ มองเห็นไหม
นะครับ จริงๆมันไม่ควรที่จะขยับได้นะ ขยับซ้ายขวาอย่างนี้นะ มันไม่ควรที่จะขยับเลยหรือ
นี่มันบังสายไหนลองดู ชัดไหม
โหขยับได้เยอะจริงๆนะเนี่ย ขยับอย่างนี้มันไม่ได้นะ ข้างนี้ขยับไหม
ไม่ได้พี่แน่น
อ๋อนี่แน่น โอเค ก็ส่งมาจากหนองบัวลำภูครับ เพื่อจะ มาให้ช่างเช็คนะครับ ที่โคราชนะ ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ นะไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนเราก็ สามารถที่จะ ทำให้ลูกค้าได้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะ อันนี้ลูกค้าก็ส่งขนส่งมาเนาะ
ใช่ครับ
นะเพื่อจะไม่ให้ช่างเก็บนะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยแล้วกันนะที่ไว้ใจพจน์มอเตอร์ช็อปนะครับ ที่จะ เก็บงานนะครับ บอกได้เลยว่าพจน์มอเตอร์ช็อปนะครับ เดี๋ยวรถ10 ล้อมาเสียงดัง ให้ผ่านไปก่อน ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ คนที่สนใจนะครับ แล้วก็มาทำกับพจน์มอเตอร์ช็อปนะครับ เรานะครับก็ ครบวงจรเกี่ยวกับรถ SR นะครับ ไม่ว่าจะ เก็บงานนะครับ คุณมีรถอยู่แล้วนะครับ เราก็เก็บงานทำใหม่ทั้งคันนะครับ หรือท่านไม่มีรถเราก็จัดหารถให้ท่านได้ครบวงจรที่พจน์มอเตอร์ช็อปเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจก็ ทักมาที่เพจร้านนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ สำหรับคนที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ลูกค้าก็บอกว่ามัน เครื่องมันเสียงดัง ผมขี่แล้ว
ไม่สบายใจ
ไม่สบายใจ <laughs> มันเกิดจากสาเหตุอะไรยังไงช่วยเช็คกับผมหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวเราจัดการดูแลให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทดูนะครับผม
เงียบไปเลย
โอเคโอ ถือว่าเงียบกว่าเดิมมาก
มีไอตัวโยกได้ตั้งเข้าไปใหม่ไป
มีตัวโยกได้นะครับ ที่มัน มีเสียงดังนะ เสียงฟิวฟิวฟิวนี่ก็เสียงคาบูนะ
ก็บู
ไม่ใช่เสียงอะไรนะ เสียงคาบู
เขาไม่ได้ใส่กอง
ครับเพราะไม่ได้ใส่กรองนะ เนี่ย เสียงฟิวฟิวฟิวสังเกตดู ลองเช็คน้ำมันนะว่าขึ้นหัวไหม เราเช็คดูน้ำมันนะครับว่า มันขึ้นหัวหรือเปล่า
มาแล้ว
เอาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว อย่างนี้ถือว่าปกติไหมเนี่ย
ปกติครับ
อันนี้ปกตินะครับ
แต่ว่าน้ำมันเครื่องน่าจะได้เปลี่ยนแล้วแหละ มันหนืดแล้ว
ใช่ มันบอกให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ด้วยนี่ใช่ไหม โอเคครับเดี๋ยว น้ำมันเครื่องก็ขึ้นมาจ่ายหัวปกตินะครับ แต่มีตัว วาล์วนะครับที่มันขยับ ได้ซ้ายขวานะมันไม่ควรที่จะขยับแบบนี้นะครับ โอเค นะ คาบูเป็นของอะไรวะเนี่ย
ดูพี่ทำไมไม่ตัง ตังลาซาด้า
ถ้าได้คาบูสักลูกนี่จบเลย บอกว่ารถมันกินน้ำมันใช่ปะ
กินน้ำมันครับพี่ น้ำมัน
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราขอเช็คดูก่อนนะ โอเค นะ กระเดื่อง วาล์วไม่ควรที่จะโยกได้นะครับดู เนี่ยโยกไม่ได้นะ เห็นไหม ไม่โยกเลยนะ ต่างจากไอ้นั่นนะครับเดี๋ยวไปให้ดู นี่ ดูนะครับ อันนี้ไม่ขยับเลยนะ ตัวนี้ไม่ขยับเลยนะ
ได้
โพสลองจับดู เนี่ยครับ
นี่ครับด้านใน
เดี๋ยวให้ดูด้านใน นะ
ลักษณะนี้ใช่ไหม
จับไว้
ถ้าเราดู ซ้ายขวา
อันนี้ไม่ขยับเลยนะ
ไม่ขยับเลย
แต่อันนั้นเนี่ยโยก
ใช่
โยกเยกโยกเยกเลย
มาดูด้านในอ่ะถ้า
ดูด้านใน
มันจะโยกไม่ได้เพราะว่ามันทำมาพอดีเลย
มันชิดพอดีเลย
ใช่
นะแล้ว
ถ้าโยกได้แสดงมีการเจียกระเดื่องวาล์ว
ใช่
ทำให้มันสไลด์ขึ้นสไลด์ลงได้
โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปรื้อดูแล้วกัน
ครับ
นะครับนี่ก็คือถ้า เป็น ของมันเลยนะ มันไม่ควรที่จะขยับหรือโยกได้นะครับผม นะแต่ตัวนั้นขยับโยกได้เยอะเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะรื้อดูแล้วกันนะ
เดือนธันวาเหรอ
โอเคครับพอเราได้มารื้อดูนะ ก็พบปัญหานะครับที่เกิดขึ้นกับคันนี้นะ ก็น้องเขาบอกว่านะ อันนี้ผมเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เขาบอกว่าอันนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วนะมันก็ยัง มีแหวนรองตรงกระเดื่องวาล์วอยู่นะครับ เห็นไหม นะครับ ปัญหานะไม่รู้ว่าช่างที่เขาทำ นะ ดูดิ เห็นไหมครับที่มันเป็น ปัญหาก็คือ มันห่างแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วช่าง ที่เขาทำเอาแหวนตัวนี้ลองมาตะกี้ผมเพิ่งไปดูในเครื่องนะ แหวนมันหัก เห็นไหม โอ้โหถ้าตกลงไปในเครื่องนี่ แย่เลยนะครับ นี่ครับ
เอ้ยดูสิเห็นแล้วก็อยากได้
ตัวนี้นะครับมันไม่ควรที่จะโยกได้แบบนี้นะ
หัวขัดหา
เห็นไหม
ก็ไม่เปลี่ยนพวกที่
ห่างเป็น2 มิลเนี่ย ผมดูแล้วเนี่ย
เหลือหรอวะ
มันต้องชิดเลยนะครับ นะของมันเลยก็ต้องชิดตัวนี้ก็ลองแหวนมาด้วย
หัวขัดหาที
เห็นไหมครับ
ตัวเอาไหมป่ะถ้าตัวเอาพี่ผ่อน1,500ต่อเดือนเนี่ย
เห็นไหม ก็เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้นะครับผม นะน้องเขาบอกว่าเครื่องผมเพิ่งไปซ่อมมาพี่
จากรถสีดำ
ขี่ได้
มัน
ไปทริปเดียวมั้ง เครื่องดังเหมือนเดิม มันก็ต้องดังดิเพราะว่าช่างเขาเอาแหวนตัวนี้ลองมานะครับ
เป็นพวก
แล้วแหวนตัวนี้มันหัก นะ แหวนมันหักนะครับมันก็ทำให้ แหวนที่เขาลองมาเนี่ย หักแล้วมันก็ทำให้ตัวนี้โยกนะครับ
ถ้าเป็นพวก
แล้วตัวเครื่องมันก็ทำให้เกิดเสียงดังได้เช่นเดียวกันนะครับผม
บอ500 PR มันจะดู
นะ เดี๋ยวตัวนี้เราก็จะจัดการ
มันแม็ก
เปลี่ยนให้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยดีกว่า โอเคครับ โอเคครับนี่ก็คือตัวใหม่นะครับที่เราจะเปลี่ยนให้นะลูกค้านะครับ นี่มันต้องแน่นแบบนี้ครับ เห็นไหม นี่ มันต้องชิดเลย นะ มันไม่ควรที่จะต้องมีแหวนรองนะครับตัวนี้เราจะเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ทั้งสองตัวนี้นะครับ นี่นะ นี่ก็คือ กระเดื่องที่จะต้องชิด นะ ตัวแบบนี้นะครับถึงจะถูกต้องนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับผม ก่อนอื่นก็ต้อง เคลียร์พื้นผิวนะครับ ก่อนที่จะ เอาฝาครอบกระเดื่องวาล์วลงไปนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันมัน ซึมออกมานะ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนชุดบนนะก็มีกระเดื่องวาล์วนะครับที่มันหลวมนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนให้นะจากเครื่องเสียงดังๆนะครับตอนนี้ก็เงียบนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ว่าเสียงมันจะ เป็นยังไงนะครับผม ก็เหลือแค่กองที่น้องเขาจะส่งมาให้นะครับ ขาเกียร์ก็เป็นของอะไรไม่รู้นะครับทางที่ดีเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะ เพราะว่ามัน ชนขานะครับเวลาที่เราสตาร์ทนะอันตรายมาก โอเคครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เมื่อกี้น้องก็ยังบอกว่าเฮ้ยพี่เสียงวาล์วมันยังดังอยู่เลย ผมอยากถามว่า มันดังตรงไหน สำหรับคนที่เล่นSRมานานนะครับช่วยบอกผมทีนะครับว่าเสียงแบบนี้เนี่ย มันเงียบหรือเปล่ามันปกติหรือเปล่า นะครับผม นะผมเล่นSRมา10 กว่าปีนะ ทำ SR มาเยอะนะผมบอกเลยว่าคันนี้ เงียบสุดเลยแหละครับผม ดูครับเดินเบานี่นิ่งกิ๊กเลย นะ แตกต่างจากที่เอามานะครับดังคึกคึกคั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 กนะครับ เห็นไหม มันก็มีเสียงเครื่องที่ทำงานแค่นั้นเองนะครับ ข้อเหวี่ยงที่มัน ทำงานเองนะครับดู นะ เดินเบานิ่งสุดๆอ่ะ โอเคครับสำหรับคันนี้ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นะเปลี่ยนชุด กระเดื่องวาล์วนะครับ บนนะครับ นะพอดีที่เขา นะระเบิดเครื่องนะครับ เราก็ได้เปลี่ยนให้ น้องเขาทันทีเลยนะครับ นะ ก็มีสายคันเร่งนะครับที่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับแล้วก็คอลีดนะครับ นะที่ใส่คาบูอะไรมาไม่รู้นะครับเสียงปุ๊กปึ๊กปักปักนะครับใส่คาบูเดิมเนี่ยนะนิ่งกิ๊กเลยนะ สำหรับคันนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่มีปัญหานะครับเครื่องเสียงดังนะ ปัญหาอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกับ SR นะครับหรือใครอยากจะ ทำรถ SR นะครับผมขออนุญาตปิดก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่อยากจะทำรถ SR นะครับ โพสมอเตอร์ช็อปบอกได้เลยว่าครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็น รถใหม่นะครับ ทำสีใหม่เก็บงานใหม่นะครับ คุณไม่มีรถเราสามารถจัดหารถให้คุณได้นะครับ แล้วก็มาเก็บงานทำสีใหม่นะครับ ทุกอย่างครบวงจรนะครับถ้าใครสนใจก็ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับบอกเลยว่า จัดได้ทุกทรงนะครับนะคุณต้องการทรงแบบไหนนะครับเราก็สามารถที่จะทำให้ได้ทุกทรงเลยนะครับ สนใจก็นะก็ ถ้าสนใจก็ดูที่ลิงก์นะครับด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ หรือคอมเมนต์ไว้นะครับใครอยากรู้เรื่องอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับผม นะ ก็ฝาก นะกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ และเพื่อนคนไหนที่อยากจะได้รถนะครับหรือใครที่ เห็นเพื่อนอยากจะได้ก็สามารถที่จะแชร์ไปให้เพื่อนดูข้อมูลได้นะครับและก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเราที่อัปเดตกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนเราจะไปเจอใครเราจะไปเจอยูทูบเบอร์ท่านไหนนะครับ แล้วมาคอยติดตามกันครับสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับสวัสดีครับ